ลองสับสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง ปิดก็คือตรงกลางนี้ ปึ๊บ นะครับยังยืนยันอยู่ที่สีดำเหมือนเดิม มันต้องไม่ออกทั้งสองอันครับ มันต้องไม่ขึ้นทั้งสองอัน ปึ๊บไม่ขึ้น เลื่อนไปที่ตำแหน่ง2ขีด ปึ๊บ2ขีดเราสีแดงนะครับเลื่อนไปที่ตำแหน่ง1ขีด1ขีดปึ๊บ1ขีดเมื่อกี้สีแดงขึ้นนะครับสีแดงมันต้องไม่ขึ้น เห็นไหมสีแดงไม่ขึ้น สีน้ำเงินสีน้ำเงินขึ้น โอเคแสดงว่า ตัวนี้เป็นสายกลางครับตัวสีดำเป็นสายกลาง นะเวลาไฟเข้ามาเนี่ยเราจะเอาไฟเข้ามาตรงนี้ แล้วจ่ายออกไป2เส้นนี้เส้นใดเส้นหนึ่งครับถ้าเราปิดสวิตช์ตรงกลางก็คือเวลาไฟเข้ามาเนี่ย12 โวลต์เข้ามาเนี่ย